ไปต่อกันที่วัดอรัญญวาสีครับท่านผู้ชมครับสืบเนื่องกันเลยนะฮะพิธีประกอบฉลองสัญญาบัตรพัดยศนะฮะและผ้าไตรพระราชทานนะครับพระครูกิติวรคุณเจ้าคณะจังหวัดหนองคายนะครับเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญครับเนื่องในวโรกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวามหาราชครับ วันนี้นะฮะที่วัดอรัญญวาสีอำเภอท่าบ่อหนองคาย พระครูกิติวรคุณเจ้าคณะจังหวัดหนองคายนะครับแล้วก็เจ้าอาวาสวัดอรัญญวาสีฝ่ายธรรมยุต พร้อมด้วยคณะสงฆ์เหล่าบรรดาข้าราชการนะครับนำโดยนายอนุรัตน์ไทยตรง ในอำเภอท่าบ่อแล้วก็ศิษยานุศิษย์นะครับพุทธศาสนิกชนร่วมประกอบพิธีฉลองสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรพระราชทานพระครูกิติวรคุณนะครับเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญนะครับในราชทินนามที่พระกิตติสารโสพลนะครับโดยนำสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรพระราชทานนะครับเวียนรอบอุโบสถ3รอบก่อนนำไปประกอบพิธียังศาลาการประเรียนหลังใหญ่ของวัดด้วยนะครับ โดยมีนายวิรัต ลิ้มสุวัฒน์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ฮะ ทั้งนี้นะครับในวโรกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชกรุณานะครับโปรดพระราชทานตั้งสมณศักดิ์ให้พระครูกิติวรคุณนะครับหรือว่าเลิศสุจิตโตเจ้าอาวาสวัดอรัญญวาสีอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญในราชทินนามนะครับพระกิติสารโสพลนะครับซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นหาที่สุดมิได้นะฮะเป็นสิริมงคลยิ่งนะครับแก่พระกิติสาระโสพลนะครับแล้วก็วงตระกูลด้วยนะครับเป็นศักดิ์ศรีแก่วัดวาอารามนะครับนำความชื่นชมยินดีมาสู่คณะสงฆ์วัดอรัญญวาสีและคณะญาติธรรมทั้งหลายด้วยนะครับ